แม่แดงนะครับแม่ก็จะทำอะไรแบบแปลกใหม่มาให้เรื่อยๆเนาะแม่เนาะขอบคุณมากนะครับ แล้วคนนี้เหรอคนนี้ไอเดียคนนี้เหรอขอบคุณพี่ตุ้มนะครับ อวยพรแม่แม่แดงเราด้วยขอให้แม่แดงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ขอให้แม่แดงรวยรวยรวย แล้วก็นี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> หยอกเล่นนะแม่นะขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆพร้อมที่เหรออ่ะให้ให้ให้ แต่ผมบอกงี้ก่อนเดี๋ยวก่อนทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าไม่ใช่ใครก็ได้นะแต่ว่าพี่ตุ้มคนนี้ดูโต้มาตั้งแต่โต้อายุสิบกว่าๆเลย ตั้งแต่สมัยแบบลิเกตั้งแต่ตัวน้อยๆเลยรู้จักกันมานานมากๆวันนี้มีโอกาสได้เจอกันยังเหมือนเดิมเลยอ่ะยังยังแบบน่ารักเหมือนเดิมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะตกใจว่าขอหอมก็คือได้ทุกคนเลยใช่ไหม ขอบคุณมากครับคุณเช่นกันนะครับตอนนี้แข็งแรงดีหรือยังครับ ดีขึ้นเยอะแล้วใช่ไหมครับ หายไวๆนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณพี่แก้วด้วยนะครับผม จริงๆซาวด้านหลังไม่ต้องปล่อยเงียบก็ได้นะครับผมแอบเหงาอยู่เหมือนกัน ครับขออนุญาตอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกคนนะต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ตุ๊กนะครับผมนานๆจะเจอกันเนาะขอบคุณมากๆที่มาเป็นกำลังใจนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับวันนี้ไม่ล้มแล้วเนาะตอนนั้นที่งานนู้นโหใจหายใจคว่ำเลยอยู่ๆเป็นเป็นอะไรที่คนด้านนอกจะไม่ไม่ค่อยเคยชินเนาะว่าว่าแม่แม่โตส่วนใหญ่จะแบบวัยนี้กันหมดเลยอะไรเงี้ยเวลาไปงานทีถ้าคนเยอะๆแบบเนี้ย ใจแล้วก็ร้องเพลงก็ต้องร้องด้วยแล้วก็ก็ต้องกังวลไปด้วยขอบคุณซอดานะกังวลไปด้วยว่าแม่แม่จะวูบไปตอนไหนก็ไม่รู้เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์นั้นมาแล้วนะครับ <laughs> แม่บอกว่าพูดอะไรก็ได้ไม่ต้องย้ำเรื่องวัยไม่จริงๆอ่ะ จะได้รู้ไงว่าวัยเนี่ยมันไม่สำคัญนะมันอยู่ที่ใจ ทุกคนยังแข็งแรงหมดเลยอ่ะเห็นไหมล่ะ ขอบคุณมากขอบคุณป้าตุ้มนะครับผม